สวัสดียามมื้อเช้าของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรทอต่อที่พามาฉีดปุ๋ยมัน มันนาครับ ครั้งแรกเนาะ หลังจากที่เขาปลูกไป ครบ อาทิตย์หนึงแล้วเนาะครับพี่น้อง มันก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมันแตกแตก แบบใดเนาะ ได้อาทิตย์หนึงแล้วมันมันที่แตกขนาดใดแล้วเนาะ นี่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ มันเริ่มแตกตาแล้วครับ แตกออกจากนั้นแล้ว นี่ครับถ่ายพี่น้องเบิ้งก่อนเนาะ นี่ครับ เริ่ม ตาเริ่มแตกแล้วครับ บางอันก็เริ่มยาวแล้วครับ บางต้นบางตอก็เริ่มยาวแล้วเนาะ เริ่มมีใบแล้วก็มีครับ ใบน้อยๆครับ นี่เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ้งเนาะ อันนี้ก็แตกยาวแน่แล้วครับเนี่ย มัน เริ่มแตกแน่แล้ว นี่ครับ นี่ครับต้นนี้แตกยาวแล้วครับ ยอดอวบดีครับ ยอดมันอวบดี อวบ <coughs> ต้นนี้ก็เริ่มมีใบอ่อนๆแล้วครับ แล้วก็มีพี่น้องเพิ่นถามมาเนาะเปียงค่อยฉีดไว้แท้ครับฉีดปุ๋ยเนาะ เป็นหยังต้องฉีดดุพร้อมฉีดที่พร้อมเนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยตอบเพิ่นไปว่า เพื่อเขาจะเตรียมต้นนะครับเตรียมต้นให้มันลงหัวเนาะช่วงสองเดือนแรกเนี่ยสำคัญครับ ในการทำมันครับ เพื่อเตรียมโครงสร้างมันให้พร้อมที่จะลงหัวครับ พร้อมโครงสร้างพร้อมคือจังใดเนาะครับพี่น้อง ข้อตามันนะครับจะทีครับถ้ามันที่สมบูรณ์เนาะ ข้อตามันจะที ใบแฉกของใบก็ที่ประมาณ แปดแปดแฉกเก้าแฉกครับแฉกของใบเนาะใบมันนะครับที่สมบูรณ์เนาะครับพี่น้อง ต้นมันที่สมบูรณ์เนาะ บางพันธุ์ก็บ่ถึงเก้าแฉกครับอย่างน้อยๆก็ให้ให้ได้เจ็ดแฉกครับใบมันนะ ให้พี่น้องไปสังเกตเบื้อง แล้วใบก็ที่เป็นนานา เขียวแล้วก็นาครับ เขียวแล้วก็นาเนาะ ถ้าโครงสร้างได้แล้วบัดนี้เขาก็มาเน้นการลงหัวของมันครับ เน้นการลงหัวเนาะ นี่ที่พาพี่น้องมาเบิ่งว่าผมใส่ปุ๋ยอหย่างนั้นเนาะฉีดครับ ส่วนผสมของผมในสองเดือนแรกเนี่ยผมฉีดปุ๋ยอย่างเนี้ยเนาะ สองเดือนแรกครับ นี่ครับ อันดับแรกเลยครับ เอ็มร้อยครับ เอ็มร้อยผมที่ใส่สองฝาครับ เพื่ออย่างว่าที่เอ็มร้อยประโยชน์มันคืออย่างเนาะ มันเฮ็ดให้พืชนะครับสดชื่นครับ สดชื่น เพื่อที่เฮ็ดให้พืชเนี่ยตอบสนองในการให้ปุ๋ยของเขานะครับแล้วก็มันก็ที่ทน ทนแดดครับแดดยามมื้อเว้นนะครับใบมันที่สดชื่น แล้วก็ อันตัวที่สองก็คือผงชูรสครับ ผงชูรสนี่ หมอดินอยู่ขอนแก่นเพิ่นแนะนำมาเนาะครับเพิ่นบอกว่าให้ใส่น้อยนึงครับ เพื่อที่ได้เพิ่มขนาดหัวเนาะ ต่อมาที่ขาดบ่ได้ก็คือกะปิครับ กะปิ ผมก็ใส่ประมาณปลายซ้อนนึงนะครับกะปิ ประโยชน์ของกะปิก็ มันเฮ็ดให้ รากพืชแข็งแรงครับหากินได้เก่งเนาะครับพี่น้อง รากพืชนะ รากพืชแข็งแรงมันที่หากินได้เก่งครับ บ่ว่าพืชชนิดใดครับถ้าถ้ารากแข็งแรงเนาะ มันก็ที่เฮ็ดให้ลำต้นแข็งแรงครับ อย่างเช่นมันกันครับถ้าลำต้นแข็งแรง หัวมันก็ที่ใหญ่ครับหัวมันครับถ้าหากินได้เก่งเนาะ ต่อมาก็เป็น ปุ๋ยหมักปลาครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักปลาที่ผมเฮ็ดเองเนาะ นี่ครับใส่ประมาณห้าสิบซีซีครับ ใส่ห้าสิบซีซี ประโยชน์ของปุ๋ยหมักปลาก็มีเฮ็ดให้พืชแข็งแรงครับ ลำต้นแข็งและเหนียวครับ เหนียวบ่หักง่ายเนาะลำต้นมันจะบ่หักง่ายครับ ลำต้นมันจะบ่หักง่าย ปุ๋ยหมักส่วนปุ๋ยหมักปลานะครับ ต่อมาก็เป็น ไคโตซานครับใส่ห้าสิบซีซีกันครับพี่น้องใส่ห้าสิบซีซีกัน ประโยชน์ของไคโตซานก็ เฮ็ดให้พืชนะครับ เฮ็ดให้พืชแข็งแรงครับแล้วก็ แล้วก็ เพิ่ม จำนวนของเซลล์ของพืชครับ เฮ็ดให้เซลล์พืชนะครับเซลล์ที่มันเป็น รากหัวนะครับ รากหัวเฮ็ดให้มันพัฒนาให้มันเป็นหัวมันครับ มันที่บ่เป็นรากเอ็นรากฝอยครับมันที่เฮ็ดให้เป็น พัฒนาให้มันมีหัวนะครับเป็นหัว ไว้ครับ แล้วก็การแตกกิ่งแตกแหนงของพืชก็ ที่เฮ็ดให้สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ในระดับเซลล์นะครับเจริญเติบโตในระดับเซลล์ สำหรับไคโตซานเนาะครับ ต่อมาก็เป็น น้ำขี้หมูครับน้ำขี้หมู น้ำขี้หมูนี่ผมใส่สองลิตรนะครับต่อต่อต่อเป้หนึ่งนะครับสองลิตรต่อเป้นะครับในมันในช่วงมันหนึ่งถึงสองเดือนครับ ประโยชน์ มันมีประโยชน์อย่างน้อยน้ำขี้หมู มันมีแร่ธาตุครบครับทั้งธาตุหลักและธาตุรองครับ แต่ว่า ปริมาณของ ปุ๋ยของน้ำขี้หมูนะครับมันตีบ่เข้มข้นคือยังปุ๋ยเคมีเนาะ ผมก็เลย ใส่หลักว่ามาฉีดทุกอาทิตย์เอา เน้นมาฉีดทุกอาทิตย์เนาะครับ เปียงต้องฉีดทุกอาทิตย์ เพราะว่าปุ๋ย ปุ๋ยน้ำขี้หมูนะครับมันบ่ได้เข้มข้นคือยังปุ๋ยเคมีจังผมเว่าไปที่แรกเนาะ มันมีทั้งธาตุ เอ็น พี เค ครับครบสังกะสีก็มีครับ แล้ว <coughs> เปลี่ยนอย่างต้องฉีดทางใบนะครับพี่น้อง ฉีดทางใบนะครับ พืชที่ได้รับสารอาหารโดยตรงครับแล้วก็นำไปใส่ได้ได้ทันทีครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือเขาต้องมาฉีดประจำครับฉีดบ่อยๆเนาะคืออย่างผมฉีดทุกอาทิตย์นะครับพี่น้อง มันต้องฉีดทุกอาทิตย์เนาะ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดนะครับเพิ่นกับว่านในช่วงสองเดือนสี่เดือนแล้วก็หกเดือนนะครับเพิ่นกับว่านจบไปเลย แต่ว่าตามสูตรของผมเนี่ยผมว่าผมผมว่าฉีดเนี่ยมันมันเห็นผล ไว้ดีครับ มันจะเห็นโครงสร้างของมัน ไว้พร้อมครับเพราะว่าผมลองเฮ็ดเบิ้งแล้วมาสองสามปีแล้วครับ โครงสร้างมันนี่ที่ เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่ามันแตกต่างกับ เขาหว่านปุ๋ยเม็ดครับ ในการฉีดทางใบนะครับ แต่ว่าก็ต้องอาศัยความขยันของเขาในการมาฉีด มาฉีดทุกอาทิตย์นะครับพี่น้อง ผมก็ใช้เวลาว่างเนาะ หลังจากที่มันเป็นวันหยุดราชการนะครับผมก็มาฉีดครับ เมื่อช่วงใดศพเขาเวียนก็ มาฉีด แต่เช้าครับจังมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็มีเวียนครับเขาเวียนผมก็มาฉีดยามมื้อเช้าเอาแต่ว่าให้ดีก็ฉีดช่วงเช้าแหละครับได้ผลดีเพราะว่าพืชที่ได้นำไปใส่เลยครับพี่น้อง ฉีดช่วงหกโมงครึ่งถึงสามโมง สามโมงเช้านะครับช่วงเช้าเนี่ย มันที่เฮ็ดในพืชเนี่ยเอาไปใส่ได้เลยครับบ่ต้องรอครับ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับพี่น้อง อาทิตย์หน้าก็ที่มาฉีดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับ แล้วก็มาเบิ่งความแตกต่างของมันที่ผมฉีดไปเนาะว่ามันแตก ปานใดแล้ว จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เกษตร ทอต่อนำนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ